สุขสุขคนนะคะสำหรับเสียงปรบมือค่ะ โอ้ยคุณแม่ว่ากินข้าวแน่เด้อว่าสันว่าค่ะสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะคะน้องแอมชลธิชาแกรมมี่โกลด์นะคะวันนี้เราก็มีโอกาสได้มางานอุปสมบทนะคะที่บ้านหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ชัยและก็พี่กรณ์นะคะที่เชิญน้องแอมมางานอุปสมบทเมื่อนี้นะคะขออภัยนะคะเมื่อนี้ว่าทราบชื่อนาคค่ะ ชื่อชื่อนาคว่าอะไรนะ อ๋อ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาบวชนาคของพี่นิกอรชุนนะคะเอ่อซึ่งก็เป็นญาติพี่ชัยนะคะพี่ชัยก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญนะคะพี่ชัยก็เป็นแฟนคลับน้องแอมค่ะก็ขอขอบพระคุณพี่ชัยแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะที่ตั้งตารอมาชมคอนเสิร์ตน้องแอมในวันนี้นะคะเมื่อนี้ก็มีเพลงม่วนๆมาฝากพี่น้องสุขุทุกคนค่ะมีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเพลงสนุกสนานนะคะผู้ใดมากมวนกับฟอนอาหารกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตเปิดเป็นเพลงสาๆก่อนนะคะเนาะคำสัญญาที่ชานุมานค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แดนเซอร์สาวสวยนะคะ สาวบ้านคันสูงชานุมานอำนาจเจริญ สายลมบังเอิญเคยหอบผู้บ่าวมาเว้าคำ ที่ครัวอิ่มเอมนรินประโคมน้ำตาแม่คัน สาวสวยได้ยินคำหัก จากปากผู้บ่าวห่างไกล บอกแล้วก็ไปก็มีแต่ มาให้ความหวัง หอมดินน้ำกลางคันก็คอยส่งทางคิดฮอดแต่อาย ลูกดินอีหลีน้ำกันละติรู้ว่าจังได้ เมื่อออกพรรษานักไว้ สุดท้ายสุดท้ายกลับ มา ชานุมาน ตำนานยัง เขา กราบพระสถิตฟังเล่าเมื่อมองภูเขา ยังคอยเอา แต่บ่าวบ้านไกล บอกเธอทิ้งไว้เราหายไปนานร่องรอยเมื่อคำยืนบ่แม่นผู้เมือง หน้าประทับ ของเจ้า ละบ่ ลืมคำสัญญาที่ชานุมานอำนาจเจริญสายลมบังเอิญสิหอบอายมาคือบ่น้อง เงินแห่ยกคุกเลยหอดละเด้ต้องเดือนเมยอ บ่อยากยกหัว พอ ก็ให้คือพอคนรอ แน่เด้อ
ฮะ ซื้อไปอัดโหลด เอาไว้ที่ เอาไว้เขาสิอัด
ลืมคำสัญญาที่ชานุมานอำนาจเจริญสายลมบังเอิญสิหอบอายมาคือเอาบ่น้อง เงินแห่ยกคุกเลยหอดละเด้ต้องเดือนเมยอ บ่อยากยังหวงหอก็ให้คือพอคนรอแน่เด้อ เงินแห่ยัง ใกล้มาละเด้ต้นเดือนเมยอ หากว่าอยากยังหวงหอก็ให้คือพอ รอ แน่เด้อ ขอบคุณค่ะ